นะคะจังหวัดชลบุรีค่ะนะคะ ฝากกดติดตามฝากเคาะหน้าจอด้วยนะคะ อย่าได้รถจักรยาน อย่านะคะ อย่าได้ อยากได้หรือว่าอย่าได้ สวัสดีทุก สี่ร้อย ทุกท่านจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดี ห้าร้อย user นะคะ สวัสดีค่ะ ร้านอยู่อำเภอบ้านบึงนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะนะคะ ฝากกดติดตามฝากเคาะหน้าจอด้วยนะคะ มีรถแบตเตอรี่เด็กไหมคะ มีค่ะ มีนะ แต่ว่ารถแบตเตอรี่เด็กยังไม่มีบริการส่งจ้า เพราะว่าตอนนี้รถแบตเตอรี่เด็กตอนนี้กำลังเคลียร์ เคลียร์สต็อกเพื่อจะเลิกขายแล้วของเด็กนะมีแต่ว่าไม่ได้ส่งเลยเพราะว่าไม่มีกล่องนะคะ สวัสดีทุก user นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ร้านอยู่อำเภอบ้านบึงนะคะ จังหวัดชลบุรีค่ะนะคะ คันสีเขียวคันนี้นะคะ ราคานะลูกค้าราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ค่ะสามล้อไฟฟ้าคันนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ เป็นสามล้อสองที่นั่งนะคะ มีสีเขียวสีแดงค่ะทุกคนแล้วก็สีเหลืองนะคะ มีทั้งหมดสามสีนะคะ ลูกค้ามีทั้งหมดอ่าสามสีนะคะ มีเขียวเหลืองแดงนะคะ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ เป็นมอเตอร์ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ค่ะ วัสดุค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักนะคะ ลูกค้าได้ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ ขับเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ แล้วโครงสร้างค่อนข้างจะแข็งแรงค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนสามล้อไฟฟ้านะลูกค้าสามล้อไฟฟ้าที่เป็นเบาะสไลด์ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคาเบาะสไลด์ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท มีสีให้ดูครบสีเลยนะคะลูกค้า ขอดูรถขายของหน่อยค่ะ รถขายของตอนนี้เก็บไปแล้วจ้า พอดีกำลังจะปิดร้านนะคะ ลูกค้าถ้าเกิดว่า กดติดตามไว้ก่อนได้นะคะ เราจะไลฟ์ช่วงกลางวันค่ะ ถ้าเป็นรถขายของนะคะ แต่ถ้าเป็นรถตอนรอบเย็นก่อนปิดร้านช่วงนี้จะมีเฉพาะรถไฟฟ้านะคะ ฝากกดติดตามไว้ก่อนได้นะคะ ลูกค้าร้านอยู่อำเภอบ้านบึงค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะ จักรยานไฟฟ้านะคะ ตัวที่กำลังเก็บเข้าไปนะคะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย ค่ะ จักรยานไฟฟ้าราคาเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย นะคะ เป็นมอเตอร์นะคะ มอเตอร์ อ่า สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ แบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ราคา สามล้อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท มีทุกสีเลยนะคะ ลูกค้ามีเหลือง <laughs> มีเหลืองเขียวม่วงนะคะ ส้มแดงนะคะ มีทั้งหมด ห้า สีเลยนะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ส่วนจักรยานไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นมอเตอร์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ แบตเตอรี่ที่ร้านขายแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ทั้งหมดเลยค่ะ เวลาเราส่งต่างจังหวัดเราส่งเป็นคันพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ คันนี้จะไปศรีสะเกษค่ะ ไปอำเภอเมืองศรีสะเกษลูกค้าให้ส่งถึงปลายทางวันจันทร์นะคะ อันนี้ลูกค้า ลูกค้ารอลูกค้ารอลูกค้ารับของนะ ลูกค้าว่างว่างรับวันจันทร์นะคะ ซื้อแล้วมีส่งบริการส่งทั่วประเทศจ้า บริการส่งทั่วประเทศนะคะ แล้วก็บริการอ่ะฝากรับโทรศัพท์ให้หน่อยค่ะ บริการส่งทั่วประเทศค่ะ แล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางได้นะคะฝากกดติดตามไว้ก่อนได้นะคะ ฝากกดติดตามไว้ก่อนได้ค่ะ นะคะส่งส่งทั่วประเทศในกลุ่มสามล้อไฟฟ้าเราส่งฟรีทั่วประเทศนะลูกค้าในกลุ่มสามล้อไฟฟ้าตั้งแต่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปส่งฟรีทั่วประเทศนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยรถถึงบ้านก่อนค่อยจ่ายตังค่ะลูกค้าไม่ต้องโอนเงินมาก่อนนะคะรถถึงบ้านก่อนค่อยจ่ายตังเพื่อความสบายใจลูกค้านะคะรถถึงบ้านก่อนค่อยจ่ายตังค่ะราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แบบนี้นะคะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายช่วงเย็นนะคะราคาเริ่มต้นเบาะสไลด์เริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะเป็นราคารวมส่งทั่วประเทศนะคะแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะรถทุกคันเราส่งเป็นคันพร้อมใช้งานนะถึงบ้านก็ใช้งานได้เลยจักรยานไฟฟ้าเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย นะคะ นี่นะคะ จักรยานไฟฟ้าเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย ค่ะฝากเคาะหน้าจอฝากกดติดตามด้วยนะคะลูกค้าร้านอยู่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะสวัสดีค่ะผ่านมาทักทายนะคะขอบคุณค่ะส่วนคันนี้ค่ะก็ เก้าพันเก้าร้อย สีเขียวนะลูกค้าสีเขียวอ่ะไปเลยค่ะสีฟ้าจ้ะ อันนี้ เก้าพันเก้าร้อย นะคะ ราคาต่างกันลูกค้าบอกว่านะคะทำไมใน Lazada ขาย ห้าพัน หกพัน คนละเกรดกันเลยนะลูกค้าสินค้ามีหลายเกรดจริงๆนะคะดูแค่หน้าตารถไม่เท่ากับว่าได้ลองสัมผัสนะคะเพราะว่าลูกค้าหลายท่านแบบเคยซื้อไปแล้วนะก็จะเทียบได้ว่าคุณภาพมันต่างกันนะคะส่วนตัวสามล้อไฟฟ้าที่เป็นกระบะค่ะสีแดงสีเขียวมิ้นตรงนี้นะคะเป็นมอเตอร์หกร้อยห้าสิบวัตต์นะคะแบตเตอรี่เจ็ดสิบสองโวลต์ค่ะรับน้ำหนักได้ห้า สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบกิโลนะคะ ช่วงล่างตัวกระบะไฟฟ้าทุกคันจะเป็นแหนบนะคะเอาไว้บรรทุกได้นะคะรถบรรทุกเล็กๆนะคะมอเตอร์ความเร็วนะคะระดับ ห้าสิบหกสิบ สำหรับรุ่นนี้นะคะรถทุกคันเรามีประกันทุกคันเลยนะคะลูกค้ามีประกันให้ทุกคันเลยนะคะอย่างคันนี้นะคะราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะโรงงานประกอบในไทยทั้งหมดเลยค่ะคันนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะเป็น ลูกค้าโครงสร้างใหญ่มากใหญ่กว่ารุ่นรุ่นที่มีหลังคารุ่นที่มีหลังคาจะคันเล็กกว่านะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เช่นกันราคาเท่ากันนะคะคันนี้ก็จะได้หลังคาค่ะ คันนี้ก็จะได้หลังคานะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ตัวที่ไม่มีหลังคาโครงสร้างจะใหญ่กว่าค่ะส่วนสี่ล้อไฟฟ้าคันนี้ก็จะความรู้สึกเหมือนรถกอล์ฟนะคะลูกค้าทุกอย่างเก็บเงินปลายทางได้ใช่ไหมคะใช่ค่ะได้ทั้งหมดเลยนะคะราคาตั้งแต่ ราคาเท่าไหร่ก็เก็บปลายทางได้หมดยกเว้นกลุ่มของเด็กนะคะรถแบตเตอรี่เด็กเราไม่ได้ส่งต่างจังหวัดเนื่องจากว่าเราไม่มีกล่องนะคะสวัสดีค่ะขอถามขายผ่อนไหมคะหรือเงินสดที่ร้านรถไฟฟ้าขายเงินสดอย่างเดียวค่ะนะคะมีเฉพาะรถน้ำมันรถขายของนะคะที่เราทำผ่อนนะคะของดากอนนะคะส่วนแบรนด์อื่นก็ยังไม่มีค่ะตากฝนได้ไหมนะฝนเบาๆได้ค่ะแต่ว่าฝนหนักก็ไม่ได้นะคะพวกรถพวกนี้ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะคะเป็นรถไฟฟ้าชนิดหนึ่งเลยนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นนะคะ เอ่อมันเป็นเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกหม้อหุงข้าวหรือว่าพวกอะไรที่มันโดนน้ำเบาๆได้แต่โดนหนักๆมันก็พังก็ช็อตเหมือนกันค่ะสี่ล้อไฟฟ้าคันนี้มีเกียร์ slow ค่ะราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย นะคะสี่ล้อไฟฟ้า สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย นะคะลูกค้าแล้วก็มีเกียร์ slow ให้แล้วก็ มีลำโพงบลูทูธให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้สีขาวนะคะแล้วก็ส่วนสีเทาคันนี้เป็นกระบะไฟฟ้ามอเตอร์พันวัตต์แบตเจ็ดสิบสองโวลต์นะคะคันนี้นะคะโครงสร้างกระบะนะคะบรรทุกหนักได้นะคะห้าร้อยถึงหกร้อยกิโลเลยนะคะแล้วก็ ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทป้ายราคาหายไปเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ค้าจะติดราคาใหม่ ร้านอยู่แถวไหนนะคะอำเภอบ้านบึงค่ะอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีอยู่ตรงข้ามโลตัสเลยนะคะเนี่ยนะคะ อยู่คนละฝั่งถนนกับโลตัสค่ะนะคะแล้วลูกค้ามาจากเอ่อ ลูกค้ามาจากมอเตอร์เวย์มาจากชลบุรีเมืองชลมาอำเภอบ้านบึงเส้นที่จะไปอำเภอแกลงนะคะจะมาถึงบ้านบึงจะเจอโลตัสเจอบิ๊กซีก่อนมาเจอโลตัสแล้วก็เลี้ยวซ้ายหน้าโลตัสมาฝั่งนี้หน้าร้านจะอยู่บริเวณยูเทิร์นหน้าโลตัสฝั่งนี้เลยนะคะของเด็กเท่าไหร่นะคะสกูตเตอร์หรือว่าอะไรคะแบตเตอรี่เหรอคะ รถแบตเตอรี่อ่าไม่ได้รีวิวนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ส่งต่างจังหวัดแล้วค่ะเอาไว้เอาไว้ขายโปรโมชั่นหน้าร้านเพราะว่ามันจะเหลือแค่นี้แล้วนะคะขออนุญาตไม่รีวิวนะจ๊ะ แต่ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้เข้ามาดูที่ร้านได้เลยค่ะ ตัวสามล้อไฟฟ้านะลูกค้าราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทแต่ละรุ่นแต่ละราคาก็จะแตกต่างกันออกไปตามโรงงานที่อ่าขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ตอนนี้เรามี เอ ที วี รถน้ำมันนะลูกค้าเดี๋ยวพี่พาไปดู เอ ที วี ก่อนนะจ๊ะจะทนไหมคะใช้ได้กี่ปีนะคะ อ่าลองซื้อดูค่ะจะได้เห็นว่ามันทนหรือเปล่า ใครใส่เบรกมือไว้ไม่มีเบรกมือ อ่ารถน้ำมันนะจ๊ะรถน้ำมันตอนนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดู เอ ที วี ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้รถไฟฟ้าตอนนี้รถน้ำมันที่เป็นรถขายของตอนนี้เก็บไปหมดแล้วค่ะตอนนี้จะกำลังจะปิดร้านนะเพราะว่ารอไลฟ์รอบเย็นเย็นมืดๆแบบนี้ ตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นตัวที่เราซื้อมารีวิวนะคะซื้อมารีวิวนะคะลูกค้าราคาปกติ สี่หมื่นหกพัน บาทนะนี่เป็นตัวรีวิวตัวโชว์นะคะตัวที่เราทำคอนเทนต์หรือเอาไว้ทำไลฟ์สดนี่แหละนะคะเอาไว้เอาไว้ทำคอนเทนต์เอาไว้ทำคลิปนะใช้คำใช้ว่าคำว่าทำคลิปแล้วกันอันนี้นะคะตอนนี้ขายตัวโชว์ราคา สองหมื่นเก้าพัน นะคะ สองหมื่นเก้าพัน ถ้วนนะคะเอา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะมี Sniper แล้ว Commander เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะคะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบจ้าขอบคุณคุณเอ๊ะใช่ไหมคะขอบคุณค่ะอันนี้เป็นรุ่น Sniper นะคะสีส้มนะคะลูกค้าเหมาะจะวิ่งทางลูกรังนะคะแต่ถ้าเป็น Commander ตัวถัดไปสีแดงจะเป็นรุ่นที่ เหมาะจะวิ่งทางลุยดินลุยโคลนนะคะเพราะมันมีบังโคลนด้วยนะคะตัวนี้คือใช้งานง่ายนะเป็นระบบมอไซค์เราเลยนะคะเป็น เอ ที วี รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะคะของของ K-Lion นะคะราคาปกติ สี่หมื่นหกพัน บาทนะเป็นตัวโชว์ขายอยู่ที่ เอ่อ สองหมื่นเก้าพัน นะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ทั้งสองคันเลยนะคะอยากดูรีวิวเพิ่มเติมทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ส่วนถัดไปค่ะเป็นของ แอล แอนด์ พี นะคะ แอล แอนด์ พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะคะลูกค้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีตัวนี้ราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย นะคะแล้วก็ตัว Husky สองร้อย ราคา หกหมื่นสี่พัน ค่ะสองตัวนี้คือตัวตัว Husky สองร้อย นะคะค่อนข้างจะเท่มากนะคะคันค่อนข้างจะใหญ่นะคะแล้วก็เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะลูกค้าท่านที่ทักเพจมาเดี๋ยวแม่ค้าไปตอบนะท่านที่ทักเพจมานะคะเดี๋ยวแม่ค้าไปตอบจ้ะเพราะว่าแม่ค้า เป็นคนตอบแชทเองทั้งช่องทางไลน์แล้วก็เพจร้านนะคะ อาจจะถ้าช่วงไลฟ์อยู่อาจจะตอบช้านิดนึงต้องขออภัยค่ะ ส่วนสามล้อไฟฟ้าคันใหญ่คันนี้ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลูกค้าขาดูนะ โครงสร้างใหญ่แล้วด้านหลังนะคะ ถ้าเราเปิดเป็นกระถ้าเรานี่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปรับเป็นที่กระบะเป็นที่เบาะนะเป็นกระบะเดี๋ยวเราเขาล็อกไว้หรือเปล่า อ่านี่นะคะ เราเปิดเป็นที่ใส่ของได้เป็นกระบะได้นะคะ ลูกค้าใส่ถังน้ำดื่มสิบลิตรนะคะ ได้ประมาณ สี่ห้า ถังเลยนะคะ ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็กว้างนะคะ ด้านหลังก็ยังมีตะกร้าแบบนี้ให้อีกนะคะ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เป็นราคาที่รวมส่งแล้วทั่วประเทศ ราคาบริษัทประกาศขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะจ๊ะ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับรุ่นนี้ แต่ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเหลือแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย มีทั้งหมด สาม สีค่ะ มีสีส้ม สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะคะ ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย